สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy หลังจากซีรีส์ She-Hulk อี พี หนึ่ง ได้ถูกปล่อยออกมาให้ชมเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าได้รับความชื่นชมและกระแสตอบรับที่ดีเลยทีเดียวครับวันนี้ผมเลยอยากจะมาชวนพูดคุยและนำเสนอประเด็นและสิ่งที่น่าสนใจใน อี พี แรกนี้ให้ฟังกันครับก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยแล้วก็ขึ้นแจ้งเตือน spoil เอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับว่าคลิปนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของซีรีส์ She-Hulk อี พี ที่หนึ่งนะครับ มาเริ่มกันกับเรื่องแรกกันเลยครับผมงานแรกของเจนในฐานะทนายและฮีโร่ในฐานะ She-Hulk อย่างที่เรารู้กันครับว่าเจนนิเฟอร์วอเตอร์ก่อนที่เธอจะได้กลายมาเป็น She-Hulk งานของเธอก็คือการหาเงินเพื่อใช้หนี้กยศเดี๋ยวไม่ใช่ดิ้นรนเพื่อเป็นทนายความครับและหลังจากที่เธอได้รับพลังฮักไปจากอุบัติเหตุเธอก็ได้กลับมาทำงานและ Fast Time ไต่เต้าตัวเองขึ้นมาเป็น Deputy District Attorney หรือรองอัยการเขตภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนจากตอนแรกเริ่มเปิดเรื่องที่เธออยู่ในห้องนี้และมีนิกกี้เพื่อนซีเป็นผู้ช่วยทนายนี่เป็นการบอกให้เรารู้ว่าเด็กบ้านนี้อัจฉริยะแค่ไหนแล้วเธอคนนี้ก็ทำได้ดีกว่าญาติๆของเธอเช่นบรูซแบนเนอร์นั่นเองครับ
นี่มันเรื่องใหญ่เลยเจน ฉันเออเหมือนจะอิจฉาเธอเลยเนี่ย จะรู้สึกยังไงดีอ่ะมันรู้สึก
เรื่องที่สองครับยานสื่อข่าวของซาคาสาเหตุที่ทำให้บรูซและเจนต้องประสบอุบัติเหตุจนทำให้เจนวอเตอร์ได้รับเลือดของบรูซและกลายเป็นชีฮักก็เพราะยานของพวกซาคาที่ปรากฏต่อหน้าอย่างกระทันหันนี่แหละซึ่งก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดมากนะครับถึงวัตถุประสงค์ของพวกมันที่โผล่มาแต่ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับฮักอย่างแน่นอนเพราะบรูซเองก็เคยติดอยู่ในร่างฮักเป็นเวลาถึงสองปีในดาวซาคาประเด็นนี้อาจจะมีการ spoil เอาไว้แล้วในตอนนี้ก็ได้นะครับว่าใน end credit ของตอนแรกนี้ฮักได้ spoil กัปตันอเมริกาสตีฟโรเจอร์ว่าเขาไม่ virgin แล้วและในทางกลับกันฮักเองก็ไม่ virgin แล้วเช่นกันเขาอาจจะไปเสียสิ่งทิ้งไข่ไว้ในดาวซาคาก็เป็นได้เหมือนกับที่ใน comic เป็นนั่นเองนะครับเรื่องที่สามครับอุปกรณ์ควบคุมพลังของฮักเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับถูกสร้างขึ้นมาโดยบรูซแบนเนอร์เพื่อใช้ในการควบคุมไม่ให้พลังของฮักแสดงผลออกมาทำให้บรูซกลับมาอยู่ในร่างมนุษย์ปกติได้เพราะที่ผ่านมาครับการกลับคืนร่างของบรูซส่วนใหญ่จะเกิดจากการหมดสติและการล่วงลงจากที่สูงหรือถูกซัดแรงๆแต่เมื่อกดเปิดการใช้งานเจ้าเครื่องนี้ครับมันก็ทำให้เขากลับมาเป็นร่างมนุษย์ได้และจุดนี้เองครับก็ยังได้เป็นการ clear cut ร่างมนุษย์ของฮักใน end credit ของ Shang-Chi and the Legend of Ten Rings ที่บรูซแบนเนอร์ปรากฏในร่างมนุษย์และไปโผล่เป็นภาพโฮโลแกรมในหนังเรื่องนั้นก็ถือว่าตรงนี้เป็นการเฉลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเขากลับเป็นร่างมนุษย์ได้อย่างไรแต่ข้อเสียของเจ้าอุปกรณ์นี้มันก็ยังมีครับเมื่อบรูซประสบอุบัติเหตุพร้อมกับเจนเขาก็ไม่สามารถที่จะกลายร่างเป็นฮักได้ทันทีเพราะเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ได้กดรังสีแกมมาหรือพลังฮักเอาไว้เลยทำให้บรูซประสบอุบัติเหตุเลือดออกได้เหมือนกับคนปกติทั่วไปและเลือดของบรูซก็ไปถูกบาดแผลของเจนเข้าจนทำให้เธอกลายเป็นชีฮักแต่เมื่อเจ้าเครื่องนี้พังลงไป บรูซเองก็ได้กลับร่างมาเป็นฮักทันทีอีกครั้งนั่นเองครับเรื่องที่สี่ครับเกาะที่ใช้ในการฝึกฝนควบคุมพลังของชีฮักเกาะนี้เป็นของโทนี่สตาร์กในเม็กซิโกครับและห้องแลบที่ใช้ในการฝึกฝนการทดลองตัวอย่างเลือดของเจนก็เป็นของโทนี่ที่ให้บรูซยืมใช้งานก่อนแล้วเขาคอยมาทวงคืนทีหลังแต่อย่างที่เรารู้กันครับหลังจากการดีดนิ้วโทนี่ก็ไม่กลับมาทวงคืนอีกเลยและถ้าลองสังเกตจากสีหน้าของบรูซเวลาพูดถึงโทนี่ก็จะเห็นได้ว่าเขายังคงคิดถึงเพื่อนรักนักประดิษฐ์ด้วยกันและในฉากที่บรูซกำลังดื่มอยู่กับเจนนั้นเราก็จะได้เห็นสัญลักษณ์อักษร บี บี และ ที เอส บนโต๊ะที่บาร์เหล้าบนเกาะแห่งนี้แน่นอนครับว่าครั้งหนึ่งพวกเขาเคยนั่ง drink กันตรงนี้และอาจจะเมามอยเรื่องของแคปอยู่ก็ได้แต่ทว่าฉากนี้มันก็เป็นการแสดงและย้ำเตือนว่าถึงแม้โทนี่จะจากไปแล้วแต่เขาก็ยังอยู่ในใจของบรูซเสมอมานั่นเองครับเรื่องที่ห้าบรูซและเจนมีโครงสร้างทางยีนที่เหมือนกันนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ทั้งคู่นั้นสามารถประสานเข้ากันกับรังสีแกมมาได้ดีจนสามารถกลายร่างเป็นฮักและบรูซเองก็ได้เลือดของเจนมาวิเคราะห์ในการผสมผสานเข้ากับแกมมาจนทำให้เขานั้นสามารถรักษาแขนของตัวเองที่ได้รับบาดเจ็บจากการดีดนิ้วได้สำเร็จเรียกได้ว่าโอกาสในการที่โครงสร้างยีนจะเข้ากันกับเลือดของบรูซคือเป็นหนึ่งในล้านเลยทีเดียวครับและเจนนิเฟอร์วอเตอร์เธอคนนี้ก็เป็นหนึ่งเดียวคนนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงสามารถเป็นชีฮักและเป็นอะไรที่เหนือกว่าฮักได้ในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสติปัญญาการควบคุมแถมยังมีตัวตนเดียวไม่มีตัวตนแฝงอาจจะด้วยการที่อาชีพการงานของเธอด้วยละมั้งครับคือการเป็นทนายต้องพบเจอกับผู้คนและต้องใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินและแก้ไขปัญหาไม่เหมือนกับฮักที่มีตัวตนแฝงเอะอะอะไรก็จะ smash smash เหมือนเด็กๆไปได้หรือว่าฮักกำลังถูกคอนชูหลอกใช้อยู่กลายเป็นมูนฮักแบบไม่รู้ตัวอีกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมัวแล้ว
You have no more men.
เมื่อคุณต้องออกไปปกป้องสมบัติที่พวกโจรร้ายจะมาแย่งชิงไปจากคุณเพียงแค่เข้าร่วมกับ Black Panther ปกป้องสมบัติจากพวกโจรก็จะได้รับรางวัลก้อนโตมากมายเล่นง่ายภาพสวยแถมช่วงนี้มีกิจกรรมครบรอบหนึ่งปี Jackpot แปดร้อยแจกใหญ่อีกมากมายเล่นได้แล้ววันนี้ที่แอด Jackpot แปดร้อยหรือที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ เรื่องที่หกครับผมข้อดีของการเป็นฮักถึงแม้ว่าการเป็นฮักจะมีข้อเสียเยอะมากแต่บรูซเองก็ได้บอกกับเจนว่าข้อดีของการเป็นฮักคือการเผาผลาญแอลกอฮอล์ได้ในระดับที่น่าเหลือเชื่อโดยปกติคนเราสามารถเผาผลาญแอลกอฮอล์ได้สูงสุดประมาณไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรซึ่งนั่นแปลว่าพวกเขาสามารถที่จะดื่มได้เป็นถังโดยไม่เมาและไม่อ้วกพุ่งซะก่อนจะไม่แฮงเอาเมื่อกลับร่างมาเป็นคนปกตินะครับเพราะเมื่อเจนเธอตื่นขึ้นมาในร่างมนุษย์ปกติทั่วไปเธอก็ต้องพบเจอกับอาการแฮงในระดับฮักด้วยเช่นกันและนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง mention ถึงสตีฟโรเจอร์ด้วยนะครับในการกินแบบไม่เมาเพราะกัปตันอเมริกาสตีฟโรเจอร์เองก็เช่นกันรายนั้นก็ดื่มเท่าไรก็ไม่มีเมาครับ
กินยังไงก็ไม่เมาอะ
เนี่ยสตีฟพูดไม่ได้แล้วนะตอนนั้นที่เราเสียซิงอ่ะเราเมาไม่รู้เรื่องเรื่องที่เจ็ดครับผมการเป็นชีฮักอย่างสมบูรณ์ในการที่จะสามารถควบคุมและมีสติอยู่ในร่างของฮักตัวของบรูซเองต้องใช้เวลาร่วมกว่าสิบปีและบรูซก็บอกกับเจนว่าอย่างน้อยๆเธอเองก็ต้องใช้เวลาประมาณสิบห้าปีในการฝึกฝนและมีสติเช่นกันแต่ในความเป็นจริงครับทางด้านของเจนนิเฟอร์วอเตอร์กลับสามารถที่จะมีสติในร่างของชีฮักได้เพียงการแปลงร่างในไม่กี่ครั้งและไม่กี่วันเท่านั้นและนอกจากนั้นเธอก็ยังสามารถแปลงร่างไปกับระหว่างชีฮักและเจนได้ตามใจนึกเรียกได้ว่าทักษะของเธอนั้นไปไกลกว่าคู่มือของบรูซแล้วในตอนนี้ แปด ครับผมท่า Thunderclap ของชีฮักหลังจากที่เจนเธอรู้สึกว่าเธอนั้นฝึกฝนเกินไปแล้วเธอจึงเลือกที่จะกลับไปใช้ชีวิตในแบบเดิมของเธอเองแต่บรูซก็ยังอยากจะให้เธอเข้าใจและฝึกฝนขัดเกลาเพื่อการเป็นฮักที่ดีกว่านี้ทำให้ทั้งสองนั้นคิดแตกต่างกันออกไปและเมื่อการเจรจาพูดคุยไม่สำเร็จทั้งคู่ก็มีการใช้กำลังกันบ้างเล็กน้อยและหนึ่งในนั้นก็คือท่า Thunderclap ที่บรูซใช้ใส่กับเจนจนปลิวออกไปและเจนเองก็ลองลอกเลียนท่านี้ดูบ้างครับและดูเหมือนว่าเธอจะทำมันได้แตกต่างออกไปแม้จะไม่รุนแรงแต่มันก็เผยให้เราได้เห็นจุดอ่อนของฮักว่าอยู่ตรงไหนนั่นเองครับและเรื่องสุดท้ายท้ายสุดครับผมสตีฟโรเจอร์ใน end credit ของชีฮัก อี พี แรกเจนเธอกำลังดื่มเหล้าอยู่กับบรูซและเธอกำลังฟูมฟายถึงชะตาอันอาภัพของกัปตันอเมริกาที่รับใช้ชาติมานานมากมายแต่ต้องตายโดยยังซิงอยู่จนทำให้บรูซได้บอกความจริงว่าสตีฟไม่ซิงนะครับเพราะกัปตันอเมริกาได้เสียซิงไปแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ตอนที่แคปออกทัวร์กับ ยู เอส โอ นั่นจึงทำให้เจนนิเฟอร์วอเตอร์ดีใจเป็นอย่างมากเพราะตั้งแต่ต้นเรื่องในตอนที่เจนนั่งรถกับบรูซเธอได้ตั้งทฤษฎีการไม่มีแฟนของสตีฟขึ้นมานั่นทำให้เธอคิดเองเออเองว่ากัปตันอเมริกาสตีฟโรเจอร์ยังซิงอยู่เรื่องนี้ไม่แปลกครับโดยความที่เจนนิเฟอร์เธอเองนั้นเป็นผู้หญิงแล้วถ้ามีชายหน้าหล่อหุ่นล่ำกำบึกก้นแน่นขนาดนั้นต้องตายจากไปทั้งที่ยังซิงอยู่เป็นสาวคนไหนก็เสียดายหมดแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสิ่งที่น่าสนใจในซีรีส์ She-Hulk Attorney at Law อี พี แรกที่ผมได้หยิบยกมาพูดคุยกันต้องบอกเลยว่ามันยังมีจุดสังเกตและ Easter egg และสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายครับหากผิดพลาดตรงไหนหรือตกหล่นตรงไหนไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ